เปิดแฟชั่นมาดาม LISA ใน Walk วนไปกับครูลูกกอล์ฟณร้าน Slurp Noodles กรุงลอนดอนในลุคนี้ Presented by brandname dot com หมวก Blackpink Deadline Tour Blackpink Embroidered Logo Ball Cap ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท เสื้อ Acne Studios Short Sleeve V-neck Sweater ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท บรา Chrome Hearts Dip Sport Bra ราคาประมาณ เก้าพัน บาท กระเป๋า Boy Angry Chili Eyeless Bag ราคา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท กางเกง Acne Studios Loose Fit Jeans ราคาประมาณ สองหมื่น บาท รองเท้า Maison Margiela Anatomic Numeric Ballerinas ราคาประมาณ สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท เคสมือถือ Urban Sophistication The Puffer Case Puppy Crush ราคาประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท และกระเป๋าอีกหนึ่งใบ Hermes Herbag Zip สามสิบเอ็ด และ Kurt Bag ราคาประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ชามห้อยกระเป๋า Hermes Rodeo Robeo Curve พี เอ็ม Charm ราคา สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท รวมแฟชั่นที่เอ่ยมาทั้งหมดในลุคนี้ของมาดาม LISA จะอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท
ทำสักทีถึงลอนดอนแล้วค่ะตอนนี้